สบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดทุกผู้ทุกคนเด้อ บ่ว่าจะอยู่ฝั่งไทยฝั่งลาวหรือต่างประเทศเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องสาว geum chaysavang คือเก่าพี่น้อง มื้อนี้สาว geum chaysavang กะจะมาเบิ่ง จะพา FC มาเบิ่งไม้กันสั่นเนาะพี่น้องของ DJI เนาะ เป็นอันที่สองพี่น้องเอ้ย รอบนี้คือสิใส่แบบระมัดระวังเนาะ เพราะว่าอันเก่าตก ตกแล้วก็เฮ็ดให้มันเคลื่อน มอเตอร์มันใช้งานบ่ได้เนาะ ส่งซ่อมศูนย์เนาะ ค่าส่งก็ 500 เกือบ 600 บาท ค่าส่งซ่อมศูนย์ แล้วบัดนี้ศูนย์เขาก็เลยบอกว่ามันซ่อมบ่ได้เนาะ ถ้าส่งซ่อมก็ต้องส่งไปอเมริกา เฮ็ดให้มันเสียเวลา มันช้าเนาะ สาวกึมก็เลยว่า เพิ่นโทรมาทางศูนย์ เพิ่นโทรมาว่า ถ้าสมมุติว่าส่งซ่อมศูนย์นี่ คือสาวกึมต้องเสียค่าฝากเครื่อง ฝากเครื่องเก่านะไปทางอเมริกา ฝากเครื่องไม้กันสั่นนะไปอเมริกา แล้วก็เพิ่นจะส่งต่อไปอเมริกา แล้วก็ยังบ่ได้ไล่เครื่องอะไหล่เด้พี่น้อง เพราะว่าเครื่องอะไหล่นี่เขาต้องคิดต่างหากเนาะพี่น้อง แต่ว่าค่าฝากนี่ก็ตก 2-3,000 บาทแล้ว ก็เลยว่าซื้อใหม่ซะ เพราะว่าคันซื้อใหม่ก็ราคาตกอยู่ 5,000 บาทเนาะ เครื่องหนึ่ง 4,999 บาท ก็ตกอยู่ประมาณ 5,000 เนาะ อันนี้เฮาก็ได้เครื่องใหม่ไปเลย แล้วก็บ่ต้องมานั่งซ่อม นั่งส่งไปส่งมาเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้จะเป็นอันนะ จะเป็นถุงเนาะ ถุงไม้กันสั่นเพิ่นแถมมา ไม้กันกล่องหนึ่งมันสิมีหยังแหน่เนาะพี่น้อง สิมารีวิวให้เบิ่ง จะมีกล่องไม้กันสั่น แล้วก็มี QR code อีสังเพิ่นแถมมาเนาะ ใบรับประกงรับประกันเนาะ ก็มีสายชาร์จเนาะ สายชาร์จ อันนี้เป็นอุปกรณ์ไม้กันสั่น DJI จักรุ่นใดดอกบ่ได้เบิ่ง ใส่อันหนึ่งแล้วอันหนึ่งตกแตกพี่น้อง แล้วก็เลยต้องได้ซื้ออันใหม่เนาะ เพราะว่าคันบ่ซื้ออันใหม่ก็บ่ได้ เฮาเป็นยูทูบแล้วเฮาต้องใส่ไม้กันสั่นแหละ เพราะว่ามันจะสมูทกว่า ถึงมือถือเฮาสิมีระบบกันสั่นก็ตามเนาะพี่น้อง คันเฮาใส่ไม้กันสั่นเวลาเฮาย่างเนี่ย มันจะนิ่ง มันจะสมูท มันจะเป็นมืออาชีพ ว่าไงซะ เฮาเป็นยูทูบเบอร์ เฮาต้องใส่ไม้กันสั่นเนาะ แทนแทน อันนี้สาวกึมกะ อันสาวกึมประกอบแล้วเนาะ อันนี้เป็น DJI สาวกึมประกอบเรียบร้อยแล้ว เพราะว่าเมื่อคืนนี้ชาร์จแบตไว้เนาะ นี่ตึ้ง เปิดแบตเต็มพี่น้อง แบตเต็ม เดี๋ยวสิมา ต้องระวังบัด ต้องจับแน่นๆ เวลาถ่ายคลิป โอ้ สบายดีตู้ยง
เออ สบายดี
<laughs> มาสีขาวบ่
มาสีขาว
นี่ปึ๊บ เวลาเขาใส่กะมารีวิวให้เบิ่งนะพี่น้อง ปึ๊บ โอเค เวลาใส่ไม้กันสั่น มันจะดูดได้พี่น้อง ดูดปึ๊บ ตึ๊ด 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 เห็นบ่พี่น้อง เวลาเฮาใส่ไม้กันสั่นมันก็จะ smooth กว่าง่ายกว่าเวลาเฮาย่างเฮาแล่นเนาะ เวลาเฮาย่างเฮาแล่นเนี่ยเฮาก็โอเคมีไม้กันสั่นมันก็สิโอเคกว่าดีกว่านิ่งกว่าเนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยจำเป็นต้องเสียเงินซื้อใหม่แต่ว่า ไม้กันสั่นนี่กะมีผู้ใหญ่ใจดีไอหักทางจีนซื้อให้เนาะ เดี๋ยวสกึมสิโอเค โอ้เห็นบ่ เคยใส่เบิดอันหนึ่งแหละพี่น้องเอ้ยมันก็โอเคเนาะ หมุนซ้ายหมุนขวาตรึดตึ๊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 ด ซ้ายขวาหน้าหลังได้เบิดเนาะ อันนี้สกึมจะมีโทรศัพท์อยู่3เครื่องเนาะที่ถ่ายคลิปอยู่เนี่ยเป็น Samsung A54 เนาะ อันนั้นก็เป็นทางผู้ใหญ่ใจดีซื้อให้เนาะพี่น้อง400 ดอลลาร์ แล้วก็ไม้กันสั่นนี่ก็ค่ะก็คือมีผู้ใหญ่ใจดีซื้อให้เนาะไอหักทางไทยเนาะเพิ่นก็ ซื้อไม้กันสั่นให้เซากึมพี่น้องก็เซากึมก็ดีใจหลายเนาะที่เพิ่นแบบ เห็นเซากึม บ่มีรายได้ปานใดเพิ่นก็เลยซื้อให้เนาะเซากึมก็โอ้ขอบใจเพิ่นหลายๆเนาะที่เพิ่นซื้อให้น้องให้นุ่งหั้นแหละแล้วก็มีทางหมู่บ้านนี่เซากึมก็ซ่อมรถเนาะเบิด รวมๆแล้วซ่อม2เทื่อเนาะพี่น้องมื้อนั้นก็ซ่อม เบิดอยู่ทั้งหมดน่ะ22,000เนาะพี่น้อง22,000ก็ยังบ่จบเพราะว่าเพลามันหลวมเดี๋ยวรอบหน้าก็ต้องเปลี่ยนเพลาใหม่เบิดเลยก็เสียเงินหลายรอบหลายต่อแต่ก็เซากึมก็ขอมุกขอบใจอาหารทางประเทศไทยที่เพิ่น อยู่ต่างประเทศพุ่นแหละก็เพิ่นซื้อไม้กันสั่นเซากึมเนาะ5,000 บาทแล้วก็ให้เงินเซากึมเนาะกินหมูกระทะแน่แล้วก็ให้เงินเซากึมค่าเดินทางค่า support ทุกสิ่งทุกอย่างหลายสิ่งหลายอย่างก็มีแต่อ้ายเพิ่นแล้วก็ FC อีกท่านหนึ่งเนาะที่ทางต่างประเทศที่ช่วยเงินมาซ่อมรถกับเซากึมเนาะ รวมๆแล้วก็ค่าซ่อมรถ2รอบนี่ก็22,000พี่น้อยเพลาทางหน้าแตกรอบก่อนแต่เอียงมันแตกอีกเพลาหน้าครบสุดเลยเพลาหน้ารถมันแตกมันรวม ก็คือเซากึมเปลี่ยนโช้คอยู่เมืองลาวแหละสร้างอยู่ไทยบอกว่า ก่อนหน้านี้เซากึมได้ไปเปลี่ยนโช้ครถบ่แล้วเขากดต่ำเกินไปหรือว่าใส่น็อตบ่แน่นเลยเฮ็ดให้น็อตหลุดพอน็อตหลุดแล้วก็เฮ็ดให้รถนี่มันเสียศูนย์ในการ เวลาขับไปเขาบู้ว่าน็อตมันหลุดเนาะแล้วรถเสียศูนย์ในการ ขับหรือหยังเนี่ยเซากึมกับบ่ค่อยมีความรู้เกี่ยวกับรถเนาะเพราะว่าเป็นผู้หญิงก็มีแต่ขับอย่างเดียวสตาร์ทรถแล้วก็ไปเลยพี่น้องในนิสัยของผู้หญิงเนาะสิบ่ค่อยมารู้จักการเบิ่งแยงการบำรุงรักษาซ่อมรถ ที่จริงรถเซากึมกะซื้อ8ปีแต่ว่าก็บ่ได้ลุยปานใดเด้พี่น้องหากันมาลุยขาย YouTube ปีนี้แหละแล้วก็ รถนี่ อันลุยไปไกลๆไปไหนไปนี่ไปสายบุญไปเหนือไปหยังหั่นนะมันก็ทางมันกลึกกึกกักกลึกกึกกักเป็นอันทางลูกรังเนาะแห้งหนักตึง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 แล้วเท่านี้มันจะเป็นแบบ ใส่งานหนักหน่วงพอสมควรเนาะเฮ็ดให้รถเฮามันก็เสียศูนย์กับเพกลับมาซ่อม รอบก่อนนะจักอีหยังรอบก่อนนะบ่แม่นเพลารอบก่อนนะจะเป็นจักอีหยังแล้วสกุลเอิ้นบ่เป็นกะเพไปแปลงไว้6,000กว่าบาทรอบนี้กะ 12,000 เนาะ รวมๆแล้วทั้งรอบก่อนก็ตกอยู่ 22,000 ก็มีทางผู้ใหญ่ใจดีเนาะ ซ่อยเหลือสาวกึ่มเข้ามาเนาะ สาวกึ่มก็ขอขอบอกขอบใจผู้ใหญ่ใจดีทุกภาคส่วนเนาะ ที่ให้การอุปถัมภ์ค้ำชูสาวกึ่ม ซ่อยเหลือสาวกึ่มในการเดินทาง การซ่อมรถ แล้วก็ซ่อยเหลือให้เป็นสะพานบุญก็ว่าแม่นเนาะพี่น้องเนาะ สาวกึ่มก็ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮง สุขภาพแข็งแฮง ค้าขายร่ำรวยร่ำรวย ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ มีความสุขตลอดปีตลอดไปเนาะ การนอนหลับให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นให้ได้เงินแสน ปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นเด้อ อ้ายเอื้อยทั้งหลายที่สนับสนุนซ่อยสาวกึ่มเข้ามาเนาะ แล้วก็ทุกๆคน ทุกๆหม่อง ทุกๆบ่อน บ่ว่าจะเป็นทางเอื้อยเสื้อลากก็ดีเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นโทรมาแหละ ทางเอื้อยเสื้อลากก็ดี แล้วก็ที่ว่าเพิ่นซ่อยเหลือสาวกึ่มตลอด แล้วก็ทางอ้ายฮักเอื้อยฮัก ตอนนี้ทางอยู่ทางไทยเนาะ ที่เพิ่นคอยคำปรึกษาเรื่องรถ บ่จะเป็นทางอ้ายขอประสงค์ออกนามเนาะ อ้ายสีแพร เพิ่นก็คอยให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องรถว่าสาวกึ่มต้องดูแลแบบใดจั่งใดเนาะ แล้วก็ทางอ้ายอยู่ทางประเทศจีนเนาะ ที่ว่าให้ความสำคัญ ทักไลน์หาสาวกึ่มตลอด ให้ความรู้เรื่องรถ ว่าสาวกึ่มว่าสาวกึ่มจะขับรถไปอันมุก สาวกึ่มสิซ่อมอยู่ไส อันรถนะ แล้วสาวกึ่มก็ปัญหาสู่ฟัง แล้วสาวกึ่มกะดีที่สาวกึ่มตัดสินใจเอาไปซ่อมอยู่มุกเนาะพี่น้อง เมื่อวานนี้ เพราะว่าสาวกึ่มเอาไปศูนย์ประเทศลาว แล้วเพิ่นว่าเฮ็ดบ่เป็น เฮ็ดบ่เป็นแล้วบัดนี้แหละ เพิ่นก็เลยบอกว่า โอเค สาวกึ่ม ถ้าสาวกึ่มขับไปได้ก็ค่อยขับไป ขับไปฮอดไทยซะ เพราะว่าอยู่ลาวย้านเพิ่นบ่ฮู้ กะแม่นอีหลีเนาะพี่น้อง เพิ่นก็ซ่อมบ่เป็น เพราะเพิ่นบอกว่าอะไหล่ หนึ่งอะไหล่บ่มี สองมาก็เพิ่นบ่ฮับซ่อม สาวกึ่มก็เลยตัดสินใจขับข้ามไปประเทศไทย และบัดนี้ฮอดกลางสะพานรถดังแฮงพี่น้องเอ้ย เพลามันหลวมเนาะ เพลามันสิหลุด ดังตั้ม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 เลยไปสุดทาง คนจนถามจนแนวว่า เอารถเป็นหยังว่าซั่น ก็เลยบอกรถพัง ก็เลยสิไปซ่อม บัดนี้แหละกะพอฮอดไทยแล้วกะฮอดโรบินสัน หม่องที่สาวกึ่มไปซ่อมอยู่ อันหยังก็คอฟฟิศเบาะเหลืองๆอะนะ เอกลักษณ์เหลืองๆน่ะ โลโก้เหลืองๆน่ะ ก็เลยเว้าสู่ปัญหาสู่เพิ่นฟัง เพิ่นก็ซ่อมเบิดวานนี่เบิด 12,000 เนาะ เพลาหน้า เปลี่ยนเพลาหน้า แล้วก็เพิ่นก็บอกว่าเดี๋ยวต้องได้เปลี่ยนอีก โดนๆไปมันต้องเปลี่ยนเบิดชุดเลย เพราะว่ามันเริ่มเสื่อมตามอายุการใช้งานของรถเนาะ แล้วก็ถนนทางบ้านสาวกึ่มก็บ่ดีแน่ บัดนี้สาวกึ่มก็โอเคเนาะ แล้วเพิ่นก็ว่าปัญหาว่า ก่อนหน้านี้สาวกึ่มซ่อมรถอยู่ไทย เฮ็ดให้รถเนี่ยเกิดปัญหา เขาอาจจะหันน็อตบ่แน่น หรือน็อตหลุด หรือประกอบกดเกินไป กดแน่นเกินไป บ่สมดุลกับรถ หรือว่าเอาง่ายๆซะ ช่างอยู่นี่อาจสิบ่เก่งคืออยู่ไทยเนาะพี่น้อง ยอมรับความจริงว่าบ้านเพิ่นก็เก่งเนาะ พัฒนา ขนาดคนลาวที่ไปเฮียนซ่อมแปลงก็ต้องไปเฮียนอยู่ประเทศไทยพี่น้อง เพราะฉะนั้นจะปฏิเสธบ่ได้ว่า โอเค บ้านเฮานี่ บ้านสาวกึ่มนี่สู้บ่ได้แน่นอนทางไทยในการซ่อมแปลงเนาะ โอเค เพิ่นกะเว้าออกมาเลยว่า ก่อนหน้านี้สาวกึ่มซ่อมรถอยู่ไสเฮ็ดให้รถนะมีปัญหาเฮ็ดให้รถสาวกึ่มน่ะ น็อตมันหลุดหรือว่าอาจจะใส่น็อตบ่ครบหรือว่าหันบ่แน่นพี่น้องเฮ็ดให้รถขับไปขับไปแล้วน็อตมันหลุดเฮ็ดให้เพลานี่ข้างหน้ารถเนี่ยมันหลุดออกแล้วครับ มันเสียดสีมันอิหยังกระแทกกระทังมันบ่แน่นบ่หยังอะนะพี่น้องเฮ็ดให้เพลารถเนี่ยหลุดหลวมแล้วก็เพพี่น้องเอ้ยจากที่รถ ที่จะเพหน่อยกลายเป็นเพหลายเนาะ สาวกึ่มก็จะแนะนำ FC คนลาวเนาะถ้าเกิดว่าสามารถข้ามไปซ่อมอยู่ไทยได้ก็ซ่อมอยู่ไทยดีสุด เพราะว่าเพิ่นจะเก่งในการซ่อมแปลงรถเนาะพี่น้องเนาะคือสาวกึ่มเนี่ยกะรถของสาวกึ่มนี่วีโก้แชมป์2015 ปีที่จะเบิดวีโก้มาต่อเป็นรีโวเนาะวีโก้แชมป์จัก3,000เนาะของสาวกึ่มนะโฟวินขับเคลื่อน4ล้อก็ถือว่าถ้าเกิดใช้อยู่ประเทศลาวนี่คือต้องใช้รุ่นนี้เพราะว่าถนนหนทางบ่ดีเนาะ การไปมาเวลาฝนตกมันก็สิฟรีมันก็สิล่มก็คือใส่รุ่นนี้เหมาะกับการใส่ในถนนของประเทศลาว อัน FC เพิ่นอยู่ไทยแนะนำสาวกึ่มมาหั่นนะสาวกึ่มก็ว่าโอ้แม่นบ่อ้ายเพิ่นก็เลยบอกว่า แต่มื้อวานนี่นะ สาวกึ่มว่า สิถอดวินทางหน้าออกบ่เผื่อว่าบ่ต้องมาใส่รอบหน้ามันจังบ่ได้เสียเงินคือปลดออกไปเลยนะพี่น้องปลดโฟวินทางหน้าออกไปเลย แล้วมีอ้ายฮักเพิ่นว่า บ่ต้องถอดเพราะว่าสิ่งสำคัญคือต้องใส่เดี๋ยวโฟวินบ้านสาวกึ่มน่ะมันถนนบ่ดีเพิ่นว่าก็แม่นเขาเลยบอกว่าเออแม่นๆเพราะว่าขนาดยามฝนเนาะ สิถอยรถออกจากหน้าบ้านหรือสิออกจากบ้านนี่มันเป็นทางดินแดงเด้พี่น้อง มันล่มหรือมันติดลมติดมันซีมันก็ต้องขึ้นใส่วินนะพี่น้องบ่ซั่นมันไปบ่ได้ ก็คือตามสภาพถนนต้องยอมรับความเป็นจริงเนาะว่า มันใส่บ่ได้ก็ต้องใส่โฟวินแล้วเฮาสิเถียงว่า สิเถียงคือจังว่ามันบ่จริงนู่นนี่นั่นก็บ่ได้ก็ต้องยอมรับความเป็นจริงว่า ทางขี้ตมต้องใส่โฟวินเนาะพี่น้อง คือความหมาย FC ทางฝั่งไทยเพิ่นก็แนะนำสาวกึ่มมาหนาหาหลายอ้ายอยู่ทางจีนแน่อยู่ทางไทยแน่ สาวกึ่มก็ได้ปรึกษาโทรปรึกษาเพิ่นตลอดเนาะว่าอ้ายน้องสิขับรถไปฮอดไทยอยู่บ่นี่เพิ่นถามว่าไทยมาลาวจากบ้านสาวกึ่มมานี่จักกิโลสาวกึ่มมาอยู่สาวกึ่มอยู่สวรรค์เนาะเมื่อวานนี้ สาวกึ่มเลยบอกว่าประมาณ10กิโลฮอดมุกดาหารเพิ่นเลยโอเคค่อยๆขับมาน่าสิฮอดไทยอยู่ดอกให้น้องค่อยๆขับเด้อเพิ่นว่าสาวกึ่มก็ค่อยขับเอาละรถต้นคุ้มหนึ่งรถดังตึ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 งเลยขับไปฮอดมุกศูนย์ไทยเนาะคอฟฟิศอยู่ทางโรบินสันนั่นแหละก็คือเอาไปเช็คคืนยังคืนแล้วก็เพิ่นก็ เมื่อวานนี่ก็เช็คนานพอสมควรแหละเพิ่นก็ บอกอีกยังเพลาหลังเด้อบัดนี้เพลาหน้าเริ่มเปลี่ยนแล้วเพลาหลังเริ่มรวม รอบหน้าสาวกึ่มต้องได้เปลี่ยนอีกแน่นอน ก็เลยโทรหาอ้ายทางเพิ่นอยู่ทางอันเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพเพิ่นซ่อมรถแมคโครเนาะ ก็ปรึกษาเพิ่นเพิ่นก็แนะนำให้นั่นนี่นี่นั่นรอบหน้าสาวกึ่มจะเปลี่ยนบาทเดียวเพราะรอบนี้ก็ขี่ไปก่อน คือช่วงนี้สาวกึ่มก็บ่ค่อยมีเงินเนาะ ไปถ่ายคลิปไปเฮ็ด YouTube คันถ้าบ่มียอดวิวก็บ่ได้เงินเนาะพี่น้องแล้วก็ คือ บางเทื่อก็สาวกึ่มก็มีแต่เสียสละ บางเทื่อเฮาไปเห็นคนยากคนจน เฮาได้ไปถ่ายคลิปช่วยเหลือ กลับมาเฮารู้สึกสุขใจ มีแฮง แล้วก็สุขใจ ดีใจ อิ่มบุญ ก็รู้สึกว่าเฮาน่ะอยากไปต่อพี่น้อง สาวกึ่มก็บอกกับอ้ายฮักว่า บางเทื่อเฮาอาจสิบ่ได้หยัง แต่เฮาได้ความสุข ได้การอิ่มบุญอิ่มใจ แล้วก็มาอยู่กับจุดที่เฮาเฮ็ดนี่ เฮามีความสุขในการที่เฮาเฮ็ด เฮาก็มีความสุข เฮาก็ดีใจ เฮาได้ไปแบ่งปันคนทุกข์คนยาก ได้เป็นสะพานบุญเนาะ ได้ช่วยเหลือผู้ที่ขาดแคลน ผู้ที่บ่มีข้าวกินอีหลีหลอ เฮาก็ดีใจอิ่มใจ แล้วก็ได้เป็นสะพานบุญให้อ้ายฮักเอื้อยฮัก เอื้อยฮักอ้ายฮักเห็นคลิปเพิ่นก็ดีใจ ที่เฮาได้เป็นสะพานบุญให้เพิ่นเนาะ สาวกึ่มก็ขอขอบบุญขอบคุณทุกผู้ทุกคนที่ให้การอุปถัมภ์ค้ำชู ให้กำลังใจสาวกึ่มตลอดมา ให้ความช่วยเหลือสาวกึ่มตลอดมาในการเฮ็ดยูทูบเนาะ คือสาวกึ่มเฮ็ดยูทูบเนี่ยก็เกือบ 1 ปีแล้วพี่น้อง เกือบ 1 ปีเนาะ แต่ว่าสาวกึ่มก็เกินคาดเนาะ เกินคาดในการที่ตัวเองตั้งเป้าหมายไว้ คือว่าเจ้าของประสบความสำเร็จในการเฮ็ดยูทูบเนาะ ก็คือผลงานก็อาจสิเป็นสำหรับเฮาผู้หญิงตัวน้อยๆ ในการเฮ็ดยูทูบก็สามารถสร้างผลงานหลายๆ ชิ้นที่เฮาภูมิใจ และเฮาบ่ได้ไปแข่งกับไผ เฮาแข่งกับตัวเฮาเอง แล้วก็ดีใจภูมิใจในการช่วยเหลือคนยากคนจนเนาะ ด้วยความเต็มใจ ด้วยความบริสุทธิ์ใจเนาะพี่น้อง ผู้ใหญ่ใจดีให้ไปซอย เฮาก็เฮ็ดเต็มที่ในงานของเฮาเนาะ เฮ็ดเต็มที่สุดกำลังของเฮาที่เฮาซอยเหลือเขาได้ แล้วก็ให้ผลงานออกมาให้ผู้ใหญ่เห็นว่าเฮาเฮ็ดนั่นมันจะประทับใจเพิ่นหรือบ่ประทับใจก็ให้เพิ่นเป็นผู้ตัดสินเนาะ และเฮาก็จะเฮ็ดต่อไปเนาะพี่น้อง เพราะว่าจากที่สาวกึ่มตั้งเป้าหมายว่า ถ้า 1 ปีสาวกึ่มเฮ็ดมีผู้ติดตาม 10,000 คน สาวกึ่มจะเฮ็ดต่อ ถือว่าประสบความสำเร็จ แต่ว่าในปัจจุบันนี้สาวกึ่มนะมีผู้ติดตามเกือบ 30,000 วิว 30,000 ซับสไครบ์แล้วพี่น้อง ก็สาวกึ่มก็ดีใจหลาย ถือว่าเกินคาด เกินเป้าหมายที่เฮาตั้งไว้เนาะ สาวกึ่มก็ขอขอบบุญขอบคุณ FC ทุกคนที่กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเนาะ ขอให้ทุกคนที่เข้ามาเบิ่ง มากดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้อยู่ดีมีแฮง สุขภาพแข็งแรง ค้าขายร่ำรวยร่ำรวย เบิดสู่ผู้สู่คนเด้อพี่น้อง และก็ผู้ใหญ่ใจดีที่ซื้อไม้กันสั่นสาวกึ่มพร้อม แล้วก็ซอยแปลงรถเนาะ ซอยแปลงรถทุกสิ่งทุกอย่างกับผู้ใหญ่ใจดีแหละซัพพอร์ต ถ้าบ่ซั้นเฮาก็อยู่ต่อบ่ได้เนาะ กะนี่แหละก็ไม้กันสั่นพี่น้อง มูลค่า 50,000 เออ 50,000 บาท 5,000 บาทพี่น้อง 5,000 บาท ไม้กันสั่น ขอบใจผู้ใหญ่ใจดีหลายๆ ที่ซื้อสาวกึ่มเด้อ ขอสาวกึ่มจ้ะ ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮง สุขภาพแข็งแรง ค้าขายร่ำรวยร่ำรวยเนาะ มีความสุขตลอดปีตลอดไป คลิปนี้สาวกึ่มก็สิได้ขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อน กะพบพ้อกันคลิปหน้า คลิปนี้กะสาวกึ่มก็สิได้ขอกล่าวคำว่า สบายดี สบายดี ไปก่อนเด้อ บ๊ายบาย พบพ้อกันคลิปหน้า